คอนโดทำเลใกล้มขอแค่ ห้า นาที พร้อมส่วนกลางแบบครบจบสุดๆ สามารถลากกระเป๋าเข้าได้เลย ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้เรามาอยู่ที่ The Origin Campus ขอนแก่นคอนโด ที่นี่เนี่ยเขาก็จะตั้งอยู่ที่โนนม่วงเลยนะคะ ห่างจากมขแค่ ห้า นาที จะบอกว่าส่วนกลางที่เนี่ยเขาสวยมากเลยทุกคน มีสระว่ายน้ำให้นอนชมวิวแบบชิลๆ หรือจะเป็นฟิตเนสที่มาพร้อมเครื่องออกกำลังกายแบบจัดเต็ม และ working space ที่สามารถมานั่งทำงานอ่านหนังสือได้แบบสบาย มาที่ห้องนอนกันบ้างนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีห้องทั้งหมดสาม type แต่วันนี้เราจะพามาชมสอง type ก่อนนะคะ ห้องนี้ก็จะ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ มี หนึ่ง เตียง เขาจะตกแต่งสไตล์ Minimal Japanese นะคะ จุดเด่นเขาเลยเนี่ยก็คือ smart closet ที่เดียวในขอนแก่น ก็คือมี walk in closet ในตัวให้ด้วยบอกเลยว่าต้องถูกใจสาวๆแน่นอน ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้เลยนะคะ มาที่ห้องครัวกันบ้างขนาดกำลังพอดีเลยเหมาะกับคนชอบทำอาหารสุดๆ มาต่อที่ห้องอีกหนึ่ง type บ้างนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จะขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร ห้องนี้ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะคะ แบ่งโซนแบบชัดเจน ห้องนอนก็บอกเลยว่ากว้างนะทุกคนมาพร้อมตู้เสื้อผ้าให้ด้วย ส่วนโต๊ะเครื่องแป้งและห้องน้ำก็จะอยู่ตรงโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ไฮไลท์ของห้องนี้เลยเนี่ยคือเป็นครัวปิดติดกับระเบียง มีพื้นที่ทำอาหารได้แบบชิลๆเลย คอนโดที่นี่เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทพร้อมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าสูงสุดถึง ห้า รายการเลย ลืมบอกว่าที่นี่เขามีที่ชาร์จสำหรับรถไฟฟ้าด้วยนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อขอชมโครงการได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หนึ่งทุ่มเลย